บุรพารัสมิง พระพุทธคุณังบุรพารัสมิง พระธรรมเมตังบุรพารัสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยัง วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากเนรสมิง พระพุทธคุณังอากเนรสมิง พระธรรมเมตังอากเนรสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรสมิง พระพุทธคุณังทักษิณรสมิง พระธรรมเมตังทักษิณรสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรสมิง พระพุทธคุณังหรดีรสมิง พระธรรมเมตังหรดีรสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรสมิง พระพุทธคุณังปัจจิมรสมิง พระธรรมเมตังปัจจิมรสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายัพรสมิงพระพุทธคุณังพายัพรสมิงพระธรรมเมตังพายัพรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรสมิงพระพุทธคุณังอุดรรสมิงพระธรรมเมตังอุดรรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอิสานรสมิงพระพุทธคุณังอิสานรสมิงพระธรรมเมตังอิสานรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรสมิงพระพุทธคุณังอากาศรสมิงพระธรรมเมตังอากาศรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปฐวีรัสมิง พระพุทธคุณัง ปฐวีรัสมิง พระธัมเมตัง ปฐวีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ